ไปดูความเคลื่อนไหวที่ประเทศจีนนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีชาวจีนนับ สาม ล้านคน ไปสอบเข้ารับราชการการหลังจากที่ทางการของจีนมีการประกาศขยายอายุ ผู้ที่สามารถเข้าสอบรับราชการได้จาก สามสิบห้า ปี เพิ่มเป็นอายุ สามสิบแปด ปีค่ะการสอบคัดเลือกเป็นข้าราชการของจีนประจำปี สองพันยี่สิบหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีผู้เข้าร่วมการสอบประมาณ สองล้านแปดแสน คน จากจำนวนผู้สมัครที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สามล้านเจ็ดแสน คนนะคะ เพื่อแข่งขันการบรรจุเข้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลาง ซึ่งมีจำนวนเปิดรับเพียงแค่
一路走来，从小学、
สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยตำแหน่งเท่ากับว่าอัตราการแข่งขันเฉลี่ยของการสอบแข่งขันครั้งนี้
初中、高中、大学、研究生，一直到今天的这个国考，我们一路也都是陪伴，就是希望他。
ผู้ที่สอบ เจ็ดสิบสี่คนจะมีผู้ได้รับคัดเลือกเพียงแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นบางตำแหน่งอัตราแข่งขันสูงมากอาจถึงหลายพันคนต่อหนึ่งคนนะคะ เช่นตำแหน่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของเมืองรุยลี่ มณฑลยูนนานที่มีผู้เข้าสอบมากถึง หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน แต่ทั้งหมดนี้รับเพียงแค่คนเดียว
一路走来，从小学、
การสอบเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจึงเป็นการสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดมากที่สุด
初中、高中、大学、一直到今天的这个国考，我们一路也都是陪伴，
และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รัฐบาลจีนปรับเพิ่มเพดานอายุผู้ที่มีสิทธิ์รับราชการจากอายุ
就是希望。
สามสิบห้า ปีเป็น สามสิบแปด ปี และ สี่สิบสาม ปี สำหรับผู้ที่มีวุฒิการศึกษาปริญญาโทและก็ปริญญาเอกค่ะ ผู้เชี่ยวชาญออกมาชื่นชมว่าการปรับเพิ่มเพดานอายุดังกล่าว ไม่ใช่เพียงแค่การขยายโอกาสให้กับบุคลากรที่มีประสบการณ์ แต่ยังเป็นแบบอย่างให้กับการจ้างงานในภาคเอกชน และการส่งเสริมการคัดเลือกบุคลากรที่ให้ความสำคัญกับความสามารถเป็นหลัก อีกทั้งยังให้ความเท่าเทียมในกระบวนการจ้างงานภาครัฐด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนนโยบายดังกล่าวของจีนถือเป็นการให้ความยอมรับต่อประสบการณ์และความรู้ความสามารถของบุคลากรในกลุ่มอายุ สามสิบ กลางๆ รวมทั้งเพิ่มคุณภาพของหน่วยงานราชการต่างๆด้วย อย่างไรก็ตามผู้สมัครที่มีอายุสูงเนี่ยอาจเผชิญกับอุปสรรคในหลายตำแหน่งด้วยกัน โดยการสอบครั้งล่าสุดนี้ ตำแหน่งที่เปิดรับถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สงวนไว้ให้กับบัณฑิตจบใหม่เท่านั้นค่ะ